วันนี้จะมารีวิวที่พักแบบแพลอยน้ำที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ที่นี่ชื่อว่าอนันตาริเวอร์ฮิลล์รีสอร์ทกาญจนบุรีนะคะ ตั้งอยู่ริมเขื่อนศรีนครินทร์บรรยากาศคือดีมากๆเลยกระเป๋าเตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปเที่ยวพร้อม
เก็บ
ๆ กันเลยค่ะ ที่นี่จะเป็นที่พักแบบแพลอยน้ำทั้งหมดเลยนะคะ ห้องกว้างมากๆหนึ่งห้องเนี่ยพักได้ตั้งแต่ สอง คนจนถึง แปด คนเลยนะคะ ภายในห้องสะอาดมากๆค่ะ ข้าวของเครื่องใช้ก็เตรียมไว้ให้ครบเลยนะคะ มีพื้นที่ระเบียงหลังห้องกว้างขวางตอนเย็นนะคะ วิวพระอาทิตย์ตกสวยมากๆเลยสำหรับสายชิลสาย slow life รับรองว่าชอบที่นี่แน่นอนค่ะ และเดี๋ยวขอพาไปเดินดูรอบๆพื้นที่รีสอร์ทกันนะคะ ไปดูส่วนอื่นกันบ้างว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างเลยที่นุ้ยชอบมากๆนะเขามีบ่อปลาคาร์ฟขนาดใหญ่ถึง สอง บ่อเลยค่ะทุกคน แต่ละบ่อสีก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะคะ บ่อแรกจะเป็นเน้นโทนสีเหลืองส้มค่ะ feel อารมณ์ปลาทองประมาณนั้นเลย และอีกบ่อนะคะ จะเป็นสีขาวส้มสวยไปอีกแบบค่ะ เราสามารถมานั่งถ่ายรูปมาให้อาหารปลากันตรงนี้ได้นะคะทุกวันก็จะมีการล่องแพเปียกด้วยนะ
ทุก
สายคึกคักสายสนุกสนานรับรองว่าชอบ และที่สำคัญเลยทุกคนที่นี่มีสวนน้ำมีเครื่องเล่นเยอะมากๆทั้งสวนน้ำเทมโพลีนสวนน้ำสำหรับเด็กสวนน้ำสำหรับผู้ใหญ่และยังมีสวนน้ำสไปเดอร์แมนอีกนะ
มี
ให้ดูความอลังการของสวนน้ำที่นี่แบบเต็มๆตากันอีกหนึ่งรอบค่ะ เพราะมันเยอะมันกว้างแล้วมันใหญ่มากจริงๆ ตกเย็นนะคะ บรรยากาศวันที่เราไปคือฟ้าสวยฟ้าดีมากๆเลย โรแมนติกไปอีกแบบเลยนะเนี่ย เข้าพักที่นี่นะคะ จะมีฟรีอาหาร สาม มื้อเลยนะคะ เช้าเที่ยงเย็นและทุกมื้อคืออาหารดีอร่อยมากๆเลย และที่ชอบคือโต๊ะอาหารเหมือนเรานั่งอยู่บนบ่อปลาเลยค่ะ มีปลาคอยแหวกว่ายอยู่ใต้โต๊ะตลอดเลย ดูอาหารเย็นของวันนี้กันค่ะ มีทั้งแบบเครื่องเคียงออเดิร์ฟแล้วก็อาหารจัดหนักจัดเต็มแบบนี้เลย และสามารถเติมได้ไม่อั้นด้วยนะ คืออร่อยทุกเมนูเลยค่ะอาหารเช้าก็จัดหนักจัดเต็มมีหลากหลายเมนูนะคะ
ค่ะ
เครื่องดื่มก็จัดเต็มเช่นเดียวกัน และในมื้อเที่ยงเราสามารถเลือกได้ว่าจะต้องทานตั้งแต่วันแรกที่ไปถึง หรือทานก่อนกลับก็ได้นะคะ อาหารจัดเต็มเหมือนเดิม ใครชอบที่พักแนวนี้นะคะ ทั้งชิลทั้งสนุกสนาน มาที่นี่ได้เลยค่ะ อนันตาริเวอร์ฮิลล์รีสอร์ทกาญจนบุรีค่ะ